ไทม์ไลน์เส้นทางของพายุคาจากินะคะที่เป็นพายุไต้ฝุ่นค่ะจะมีการก่อตัวขึ้นมาที่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะคะถือว่าเป็นพายุลูกที่ สิบสาม ของปีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วด้วยกันคือ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะซึ่งเส้นทางของพายุถ้าเราไปไล่เลียงดูนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจะทวีกำลังเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงค่ะจะมีการเคลื่อนตัวไปที่ไหหลำเกาะไหหลำจะทำให้ฝนตกหนักนะคะต่อมาค่ะก็จะมีการเคลื่อนตัวไปที่ของ เมืองวินที่ฝั่งของเวียดนามตอนเหนือนะคะซึ่งบริเวณนี้จะทำให้เมืองวินเกิดฝนตกหนักรวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงด้วยค่ะก็คือกรุงเทพมหานครปริมณฑลกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดค่ะหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะวันที่ สิบห้า เนี่ยจะมีการอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนนะคะแต่ว่าจะทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่ของลาวตอนกลางด้วยแล้วก็พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังของประเทศไทยคือจังหวัดติดริมโขงภาคอีสานนี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นนครพนมสกลนครบึงกาฬหนองคายอุดรธานีและก็เลยจะได้รับผลกระทบนะคะจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะสิงหาคมจะเข้ามาถึงในช่วงของจังหวัดน่านช่วงของวันที่ สิบห้า แล้วก็เช้าของวันที่ สิบหก นะคะแม้ว่าจะมีการอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันที่เข้าถึงจังหวัดน่านแล้วค่ะแต่จุดศูนย์กลางของฝนที่ตกหนักคาดการณ์นะคะว่าจะตกบริเวณที่อำเภอวังผาอำเภอบ่อเกลืออำเภอเฉลิมพระเกียรติแล้วก็อำเภอเมืองเนี่ยแหละค่ะคาดการณ์นะคะว่าฝนจะมากจริงๆค่ะเหมือนกับช่วงที่เกิดพายุวิภาปริมาณฝนที่ตกลงมาคือคล้ายๆกับฝนวิภาคือ สองร้อย มิลลิเมตรต่อวันฝนจะตกหนักตรงนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันไปแล้วแต่ไม่หมดกำลังดีนะคะโดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อค่ะมีการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกส่งผลให้พื้นที่นั้นที่ตกหนักก็คือแพร่พะเยาเชียงรายลำปาง ลำปางแล้วก็พะเยานะคะลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนค่ะฝนจะตกหนักนะคะดิฉันมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำเหมือนกันค่ะว่าแม้พายุคาจากินะคะจะเข้าถึงไทยในสภาพที่ดีเปรสชันและเป็นอ่อนกำลังลงอย่างมากและแต่ผู้เชี่ยวชาญประเมินนะคะว่าบริเวณที่ฝนตกหนักมากที่สุดแล้วก็ต้องจับตามากที่สุดชาวจังหวัดน่านค่ะให้เฝ้าระวังนะคะช่วงของตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้คาดการณ์นะคะว่าฝนจะตกหนักลงมาน้ำจะล้นตลิ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรภาพเดิมที่เราเคยเก็บของหนีน้ำท่วมกันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งไปฟังเสียงของผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำที่ฉันไปคุยมากันค่ะ
ถึงแม้จะลดจากพายุโซนร้อนมาเป็น depression นะครับ ลูก depression เนี่ยจะเข้าเต็มๆนะฮะเหมือนวิภาเลยครับ คือเข้าที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบห้า ถึงเช้าวันที่ ยี่สิบหก เลยนะครับ เพราะฉะนั้นฝนจะตกหนักมากเลยนะครับ ภาวะที่จะเกิดนะฮะเท่าที่คาดการณ์ตอนนี้นะครับ ฝนก็เหมือนวิภานะฮะปริมาณก็อยู่ในเกณฑ์ สองร้อย ขึ้นไปนะ สองร้อย มิลลิเมตร ถึง สามร้อย มิลลิเมตรต่อวันนะฮะ ในศูนย์กลางก็คือตั้งแต่บ่อเกลือนะครับ อำเภอบ่อเกลือ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอท่าวังผาเนี่ยฮะ น้ำก็จะมารวมกันที่วังท่าวังผา แล้วก็คิดว่าจะล้นตลิ่งที่ท่าวังผา มาล้นตลิ่งที่อำเภอภูเพียงนะครับ จะล้นอำเภอเมืองหรือเปล่านี่ยัง ยัง ยังไม่เห็นแน่ชัดนะครับ แต่ว่าที่ท่าวังผา อำเภอภูเพียง และอำเภอเวียงสาท่วมแน่นะครับ ไม่ต่ำกว่า สอง เมตรนะฮะ เหมือนวิภาเลยครับ วิภานี่บางช่วงเวลานี่สูงขึ้นไปถึง สาม เมตรเลยนะฮะ
นั่นก็เป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังนะคะบางช่วงฝนที่ตกลงมาช่วงแต่วันที่ ยี่สิบหก นี้น้ำอาจจะมากอาจจะท่วมถึง สาม เมตรเป็นการประเมินคาดการไว้ของผู้เชี่ยวชาญนะคะคุณผู้ชมแต่เมื่อเราไปตรวจสอบการบริหารจัดการน้ำกันบ้างของสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาเมื่อวานนี้สำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติสั่งเพิ่มอัตราการระบายน้ำโดยเฉพาะเขื่อนสิริกิติ์เนื่องจากว่าบริเวณเหนือเขื่อนจะมีฝนตกหนักปัจจุบันอัตราการระบายน้ำอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรอาจจะมีความจำเป็นปรับการระบายน้ำขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนเขื่อนเจ้าพระยาค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นยังคงอัตราการระบายน้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยายังคงมีความสามารถในการระบายน้ำเพียงพอต่อการรองรับปริมาณน้ำเหนือและน้ำทะเลหนุนได้ค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะมีการจัดทำระบบ cell broadcast ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะแจ้งเตือนภัยไปยังพื้นที่ฉุกเฉินล่วงหน้าไปยังพื้นที่เสี่ยงเราก็จะได้รับข้อความนั้นทันทีนะคะแต่ขณะเดียวกันในพื้นที่ยังมีความท้าทายอีกมากค่ะทั้งในเรื่องของการประเมินข้อมูลโดยเฉพาะท้องถิ่นนะคะหากว่าเราจะได้รับข้อมูลแจ้งเตือนภัยท้องถิ่นต้องร้องขอมายังปภ.ก่อนค่ะนั่นหมายความว่าในสถานการณ์ฝนที่คาดว่าจะตกหนักในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้หากท้องถิ่นไม่มีความรู้ในเรื่องของข้อมูลมาวิเคราะห์สถานการณ์น้ำคุณอรสนีคุณอนุชาคะเราอาจจะไม่ได้รับข้อความแจ้งเตือนภัยนั้นด้วยนะคะขณะเดียวกันล่าสุดกระทรวงมหาดไทยสั่งผู้ว่าทั่วประเทศนะคะสแตนบายไว้แล้วค่ะตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้ให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับขอบคุณคุณจิราพรนะครับ
ขอบคุณค่ะ